เอาละทีนี้พอเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับเมื่อวานเขาถ่ายภาพนะ เเขาถ่ายภาพโชว์กันเนี่ยนะครับนะตกลงแล้วไม่มีหรอภาพนิ่งที่เขาถ่ายรูปด้วยกันเนี่ย นะ หามาหน่อยอ่าเนี่ยภาพนี้นะโชว์เนี่ยนะ มันเหมือนกับโอเครัฐบาลเนี่ยเขามั่นใจว่าเขาแก้ปัญหาไปได้เปราะหนึ่งแล้วนะพอแก้ปัญหาไปได้เปราะหนึ่งเนี่ย พรรคเพื่อไทยนะนี่เขาก็แสดงความคึกเลย เพจพรรคเพื่อไทยเช้าวันนี้นะครับเฟซบุ๊กพรรคเพื่อไทยเนี่ยโพสต์ภาพการประชุม ของนายกรัฐมนตรีแพทองธารกับแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลเมื่อวานนี้ แล้วเขียนข้อความบอกว่า รัฐบาลไปต่อพรรคร่วมจับมือดันทุกนโยบาย กองทัพเห็นพ้องยึดมั่นประชาธิปไตยก้าวผ่านสถานการณ์อ่อนไหวนะ อ่านี่ก็คือมันก็แบบสบายแล้วนะเราไปต่อนะแปลว่าอะไร แปลว่าอันนี้เป็นการยืนยันครั้งที่สอง ว่า ทุกพรรคที่ไปถ่ายรูปนั้นเนี่ย ยังคงเป็น พรรครัฐบาลที่สนับสนุน นายกรัฐมนตรีแพทองธารซึ่งวันนี้กำลังโดนคนไทยทั้งประเทศด่าอยู่ อาจจะไม่ทั้งประเทศยกเว้นคนที่ยังแบบไม่รู้ว่าอันนี้คือเรื่องเสียหายเขาก็ยังเชียร์กันอยู่บรรดานายแบกนางแบกทั้งหลายแหล่ นะ ที่ยังเชียร์กันอยู่อันนี้ก็ไม่ว่ากัน นะเพราะคนเราเนี่ยไอการรับรู้เรื่องแบบนี้ มันไม่เท่ากัน นะนี่พรรคเพื่อไทยเขาก็ยินดีปรีดาเลยนะครับโพสต์ ในเพจของพรรคเลยนะครับ แต่ก็เรื่องของพรรคเพื่อไทยเขานะครับ